อ่า คลิปนี้นี่เดี๋ยวเราจะมาย่อยการ์ดโชว์นะครับ แต่เดี๋ยวเป็นการ์ดอะไรเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยว ก่อนจะย่อยขอลอง ประลองซะหน่อย <coughs> ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะย่อยการ์ดอะไรคือ การ์ดใบเนี้ย จะพูดว่าไงอ่ะ คือจะย่อยทั้งทีมันต้องอัดคลิปอ่ะ ไม่อัดไม่ได้ ไม่อัดนี่เดี๋ยวเสียของนะ จะอัพ จะย่อยทั้งที อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูว่าจะย่อยการ์ดอะไรกัน มา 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 ตอนนี้เราอยู่หน้าย่อยการ์ดแล้ว หลังจากเห็นการ์ดกันไปก็น่าจะรู้ว่าการ์ดที่จะโดนย่อยคือการ์ดอะไรนะครับผม แน่นอนครับ การ์ดที่จะโดนย่อยก็คือการ์ด Catman Apu นั่นเองนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ คลิปนี้เรามาย่อย Catman Apu โชว์ ไม่ใช่นะครับ อัดทั้งทีเราต้องย่อย ยี่สิบแปดบวกเก้าครับ Hancock Halloween ครับ บวกเก้า นะครับผม ลุ้นครับลุ้นจะได้อะไร Hancock Halloween บวกเก้า มันต้องได้ตอนฮาโลวีนดิ ถูกป่ะ ย่อยครับ แข่งเช็คนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ทันไหมเนี่ย แก้ตัวทันไหมเนี่ย กดไปแล้วเนี่ย มา โอเค รอบนี้ของจริง หนึ่ง สอง สามไปครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยหนวดดำสามร้อยหกสิบใบ โอเค แฮนค็อกฮาโลวีนบวกเก้านะครับ เมื่อกี้ได้อะไรไปก็น่าจะเห็นกันอยู่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ